สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า ชงเองกินเอง ท่านผู้ชมครับ มาตรา 3 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 นั้น มีอยู่2วรรค วรรคแรกมีใจความโดยสรุปว่า พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขของปวงชนชาวไทย ทรงใช้อำนาจอธิปไตยทั้ง3โดยผ่านรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาล ส่วนวรรค2บัญญัติว่าการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาล ต้องเป็นไปตามหลักนิติธรรม การที่ผมได้หยิบยกเอามาตรา 3 ของรัฐธรรมนูญดังกล่าวขึ้นมาแสดง ก็เพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่าการใช้อำนาจของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงเมื่อวันที่ 7 เมษายน พ.ศ. 2553 จนถึงวันยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินดังกล่าวในทุกพื้นที่ ซึ่งยังไม่มีกำหนดแน่นอนว่าจะเป็นเมื่อไรนั้น ไม่เป็นไปตามหลักนิติรัฐ ขัดต่อหลักนิติธรรม มิหนำซ้ำยังเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงอีกด้วย ที่กล่าวว่าไม่เป็นไปตามหลักนิติรัฐก็เพราะว่า ตลอดช่วงระยะเวลาของการใช้อำนาจภายใต้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงนั้น ไม่ปรากฏว่ามีการแบ่งแยกอำนาจและถ่วงดุลอำนาจซึ่งกันและกัน ระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารและฝ่ายตุลาการ พูดง่ายๆก็คือรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเหมาคนเดียวหมดไม่ว่าจะเป็นอำนาจในการออกกฎหมาย การบังคับใช้กฎหมาย หรือแม้แต่การวินิจฉัยกฎหมายหรือที่ภาษาชาวบ้านเขาเรียกขานกันในเชิงเปรียบเทียบว่าชงเองกินเองนั่นแหละ ลักษณะเหมาคนเดียวที่เรียกว่าชงเองกินเองเช่นว่านั้น ทำให้การใช้อำนาจของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในช่วงระยะเวลาดังกล่าว ขัดต่อหลักนิติธรรมอันเป็นเจตนารมณ์ของมาตรา 3 วรรค 2 ที่หยิบยกขึ้นมากล่าวข้างต้น ที่ว่าขัดต่อหลักนิติธรรมก็คือ กฎหมายที่รัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นำมาบังคับใช้ เพื่อเป็นฐานในการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง ซึ่งได้แก่พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพ.ศ. 2548 นั้น ถือว่าสิ้นสภาพไปแล้วในทางนิตินัย จากผลของการยกเลิกรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 เมื่อวันที่ 19 กันยายน พ.ศ. 2549 แต่นักกฎหมายคนไหนจะอ้างว่ายังไม่สิ้นสภาพจะเนื่องด้วยเหตุอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับ แต่ก็ไม่สามารถนำไปใช้บังคับได้ เนื่องจากบทมาตราในการจำกัดสิทธิและเสรีภาพของบุคคล ซึ่งบัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติดังกล่าว ได้สิ้นผลไปแล้วโดยปริยาย หลังจากที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 ถูกยกเลิกไป และดังนั้นการที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในฐานะนายกรัฐมนตรี ได้นำเอาพระราชกำหนดดังกล่าวมาใช้บังคับ โดยไปแก้บทมาตราที่ว่าโดยการจำกัดสิทธิและเสรีภาพของบุคคล ให้ตรงตามบทมาตราของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 จึงถือเป็นความผิดซ้ำซ้อน ผิดประการแรกคือไปนำเอากฎหมายที่ควรจะสิ้นสภาพไปแล้ว มาใช้บังคับเพื่อให้ตนมีอำนาจพิเศษตามที่บัญญัติไว้ในกฎหมายดังกล่าว และผิดประการที่สองก็คือไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงบทมาตรา ที่ว่าโดยการจำกัดสิทธิเสรีภาพในกฎหมายดังกล่าวโดยพลการ ซึ่งความผิดซ้ำซ้อนทั้งสองประการนี้ ทำให้รัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้ใช้อำนาจทั้งในการออกกฎหมายเอง และแก้ไขกฎหมายเอง ซึ่งเท่ากับเป็นการผิดทั้งหลักนิติรัฐ และหลักนิติธรรม มิหนำซ้ำยังเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง ซึ่งการละเมิดสิทธิมนุษยชนดังกล่าวนี้ก็กระทำโดยสอช.หรือศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน ที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะลงนามแต่งตั้ง โดยอาศัยอำนาจตามประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงนั่นเอง ท่านผู้ชมที่เคารพครับ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่า ชงเองกินเองก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ